พระสงฆ์ ทรงสมณศักดิ์จำนวนสิบรูปนะครับ
นะครับ
ธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะ
สัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุ
ลังอติมัตตพุทธังนาวะเก
เจตัมโมเสกเวเทนะชิตวาโมเน
ตังโกเลบาล
วันตังเอเตเมสนาโสมาเว
เทนะชิตวาโมเนโนตันเนตัสสะภะวะตุเตชยมังคลาเนสัจจังเว
อายมติสัจจกวาตะเกตุงวาตาพิโลปิตามันดังอติอันดาพุตังปัญญาปฏิปัจจาริโตจิตวามุนินโนตันเตจะสะภวะตุเตชย
ท่านศรัทธาสาธุชนทั้งหลายทุกๆท่าน เมื่อคืนนี้เวลาเที่ยงคืนเราก็มีการ เจริญพระพุทธมนต์ข้ามปี และมี
คนไทย เมื่อคืนวันที่สามสิบเอ็ดธันวาเวลา ยี่สิบนาฬิกายี่สิบสี่นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชดำรัส นี้ถึงวาระจะขึ้นปีใหม่ ข้าพเจ้าทุกๆคน ให้มีความสุขความเจริญและความสำเร็จสมประสงค์ ในสิ่งที่ปรารถนา ความปรารถนาสุขความเจริญและให้บ้านเมืองมีความสงบร่มเย็น ในปีใหม่นี้เที่ยงตรงไม่ติดขัดและบรรลุถึงประโยชน์ เป็นความสุขความเจริญและความสงบร่มเย็น ดังที่ทุกคนตั้งใจปรารถนาครองรักษาท่านทุกคนให้ปราศจากทุกข์ปราศจากภัยให้มีความสุขกายสุขใจตลอดศกหน้านี้โดยทั่วกัน นี่คือสิ่งที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานกับคนไทยทั้งประเทศ
ซึ่งก็ตามพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับอีกแถวหนึ่ง ท่าน ใส่บาตรก็เผื่อพระภิกษุสามเณรที่อยู่ด้านหลังด้วยนะครับ ซึ่งมีทั้งหมดสองร้อยรูปนะครับนิมนต์มาในวันนี้มีสิบแถวนะครับ
นี้ เป็นบางวัดเป็นไป ถังน้ำไป
ครับ